สวัสดีครับ ผมแบงค์ เสี่ยวหน้าใหม่ครับ
สวัสดีครับ ผมเจมส์ เสี่ยวหน้าใหม่ครับ
ไผมักมวนผู้นั้นนั่นตายหูระบายความทุกข์ขมคืนแนวใดแสบให้เอามาใส่ปากแนวใดอยากกินโลดยาฟืน
เปิดเสียงเพลงเสียงลำดังขึ้น
สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาเก็บรายละเอียดของเพลงม่วนหนึ่งวันมันหนึ่งครั้งนะครับ เอ็ม วี ของเราก็ถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้เรามาเก็บรายละเอียดกันก็สนุกมากครับ แล้วก็แดดก็ร้อนด้วย
อืม
สุดๆครับ
เปิดฉากความมวลซืนแล้วละเด้อมาเด้อมื้อนี้มาเสนอเรื่องความมวนความโศกเศร้าอย่าเอามากู
สนุกสนานมากเลยครับสำหรับเพลงม่วนหนึ่งวันมันหนึ่งครั้ง บรรยากาศมันเปี่ยมไปด้วยความสุขเนาะกับการทำงานในวันนี้นะครับทุกคนเต็มที่สนุกสนานมากเลยเนาะวันนี้
ใช่ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับ
มีความสุขมากๆเลย
เสียงเพลงเจ้ายาวแบบมันมัน ให้รางวัลชีวิตแน่เด้อเฮา
ใช้เวลาในการถ่ายวันนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ตอนบ่ายๆครับ ตอนนี้ก็ ค่ำแล้ว <laughs>
ครึกครื้นพาอายุยาวปล่อยวางปัญหาหนักจักคราวมาเด้อหมู่เฮามามวนซื่นโฮแซว
ครับเราก็จะ ปล่อยให้ท่านฟังนะครับทาง YouTube Channel นะครับพิมพ์เข้าไปว่าเสี่ยวหน้าใหม่หรือพิมพ์ชื่อเพลงเข้าไปนะครับม่วนหนึ่งวันมันหนึ่งครั้งนะครับก็ขึ้นมาให้ทุกท่านได้ติดตามชมกันนะครับหรือว่าจะติดตามความเคลื่อนไหวของเราสองคนนะครับเจมส์-แบงค์
ครับ ครับ ใช่ครับ
เสี่ยวหน้าใหม่นะครับแล้วก็ ผลงาน เอ็ม วี นี้จะออกตอนช่วงไหนไปติดตามพวกเราได้ใน Fanpage Facebook นะครับพิมพ์เข้าไปว่าเสี่ยวหน้าใหม่นะครับ
พี่น้องฟังต่อยสาวสำน้อยบ่ฮู้หยารีแพ้สาวสำน้อยบ่ฮู้หยารีแพ้ใส่ดีแต่แท้อกฟูรูฟิตใส่สองอาทิตย์ผู้มิดเหี่ยวบ่ออกสำนีกะสอย
ไผมักมวนพายุยืนมักคึกครื้นพาอายุยาวปล่อยวางปัญหาหนักจากข่าวมาเด้อหมู่เฮามามวนซื่นโฮแซว
พวกเรานะครับก็ขอฝากผลงานเพลงอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ ก็คือม่วนหนึ่งวันมันหนึ่งครั้งนะครับ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้กับพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เปิดเพลงดังๆสิพา ฟอน
ไผมักมวนผู้นั้นนั่นตายหูระบายความทุกข์ขมคืนแนวใดแสบให้เอามาใส่ปากแนวใดอยากกินโลดยาฟืน
เปิดเสียงเพลงเสียงลำดังขึ้นมาครึกขึ้นย่อนโยกใส่กันแบบมันนั้นสไตล์คนมักมวนเดินนางเดินละเด้อเดินนางเด้อ